วันนี้เนี่ยเรามีทหารเหยียบทุ่นระเบิดบาดเจ็บไปขาขาดเป็นนายที่เจ็ดแล้วถ้ารวมกันตั้งแต่มีการปะทะกันเนี่ยนะฮะนายกสั่งยุติปฏิญญาสันติภาพสั่งหยุดส่งเชลยศึกสิบแปดคน สั่งประท้วงนะฮะพอไหมฮะเพราะว่าผมดูคอมเมนต์เนี่ยคนเดือดมาก
คือเราเดินเกมนะครับเรื่องไทยกัมพูชาผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น
ครับ
จากยุทธการรอบแรกเนี่ยนะครับที่นัดเจรจาหยุดยิง นะครับตั้งแต่เลื่อนจากเที่ยงวันกลายเป็นเที่ยงคืน
ครับ
แล้วกัมพูชาเขาออกแบบยึดปราสาทตาควาย เพื่อจะประกาศชัยชนะของสมรภูมินี้
ครับ
ทางการไทยณขนาดนั้นไม่สมเหตุสมผล เลือกวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ย
ครับ
แล้วทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนในวันนั้น เป็นเรื่องที่ผิดพลาด แทนที่เนี่ยนะครับ การเจรจาเนี่ยจะต้องกลับมาหารือ นะครับจะโดยวิธีการใดๆก็ตาม
ครับ
กับผู้นำเหล่าทัพว่าบัดนี้เนี่ยในแต่ละสมรภูมินั้นได้เบ็ดเสร็จแล้วกันหรือยัง
ครับ
เพราะว่าถ้าหยุดยิงอยู่ในมือใครเนี่ย มันจะเป็นปัญหากันในอนาคต แล้วท้ายที่สุดก็ไปผิดพลาดที่ปราสาทตาควายเห็นไหม
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับพอมาวันนี้ขาที่เจ็ด ก่อนขาที่เจ็ดเสนาธิการกองทัพบก ไปประกาศเสียงดังฟังชัดว่า หลังจากขาที่หกแล้วอย่าให้มีขาที่เจ็ด มิฉะนั้นก็จัดซัดยิงปืนใหญ่ไปทุกจุด
ครับ
นะครับที่มีการ ตั้งฐานปืนใหญ่หรือว่าหน่วยที่มาวางระเบิดกันทั้งหลาย
ครับ
ถ้าเราดูข่าวรายงานนี่ก็คือหมายความว่าชุดลาดตระเวนเนี่ยขยับเข้ามาจากนะครับพูดง่ายๆว่าจากแนวชายแดนเข้ามาในฝั่งไทยหนึ่งกิโลนะ
อืม ครับ
นะครับและก็ปรากฏว่าเขามาเจอกับระเบิดกันอีก ดังนั้นที่นายกรัฐมนตรีประกาศหยุดปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นั้นก็ชอบแล้ว และก็ที่สำคัญก็เรื่องตัวประกันลองส่งดิอารมณ์คนขนาดนี้
ครับ
คือมันไม่ได้หมายความว่าจะอยู่เพียงแค่การประท้วงและก็จบลงกันแบบเดิมๆนี่แปลความว่า นะครับไปเจรจาก็พูดจาภาษาคนกันไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
ต่อให้มหาอำนาจเนี่ยมหาอำนาจเขาไม่เกี่ยวอะไรสันติภาพหรอกเขาต้องการแร่แร่เอิร์ธ
อันนั้นประเด็นหลักเขา
นะครับก็นั่ง ก็นั่งทำฟอร์มกันอย่างนั้นนะเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดินแดน
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของประเทศไทย ผมก็วาดหวังกันว่า หลังจากนี้เนี่ยนะครับเมื่อหยุดปฏิญญาแล้วเนี่ย
ครับ
จะทำอย่างไรเพราะคนไทยเสียความรู้สึกเรื่องปราสาทตาควายนะ
ครับ
นะครับและยืนยันว่าเสียในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ผมก็วาดหวังกันว่าเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรี ผู้นำเหล่าทัพเนี่ย ควรจะทำอะไรนอกเหนือจากการประท้วงกันแบบเดิมๆหรือไปเจรจาเซ็นสัญญาสงบศึกอะไรกันใหม่
ครับ
เฮงซวยทั้งนั้น นะครับบ้าเจรจากันยังไง
ครับ
หรือชอบการประท้วงด้วยกระดาษ
อืม
คือผมเองก็เห็นว่าเนี่ยมันมันมันมากไป
ครับ
และไอ้คนที่พูดเรื่องจะจัดการเนี่ยนะครับถ้ามีขาที่เจ็ดเนี่ย ไปมุดหัวอยู่ตรงไหน
เนี่ยขาที่เจ็ดมาแล้วเนี่ย
นะครับ มาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องจัดการดิ
อืม ครับ
คือผมต้องเรียกร้องนี้แรงๆไม่ว่าใครทั้งนั้น
อืม
เพราะเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในสภาพนี้ต่อไปไม่ได้เพื่อนบ้านคือเพื่อนบ้านไม่ใช่เพื่อนเล่น
ครับ
นะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริงอารมณ์คนไทยความสึกขนาดนี้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
กันจริงๆ
ครับ ครับ แล้วก่อนที่จะถามอาจารย์นะฮะ ล่าสุดเนี่ยทางเพจกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force นะฮะ ได้โพสต์ว่ายุติการดำเนินการทุกข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชา จนกว่าการปฏิบัติการใดๆของกัมพูชาที่แสดงความเป็นปฏิปักษ์จะไม่มี ที่น่าสนใจคุณผู้ชมฮะ คือกองทัพเนี่ยบอกว่า ขอยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ตอนนี้คนเริ่มจดจ้องแล้วว่าเอ๊ะ พอเป็นกองทัพอากาศโพสต์ หรือ จะหย่อนไข่จะอะไรยังไงหรือเปล่าหรือเปล่านะฮะ เพราะว่านี่เพิ่งจะโพสต์ได้ไม่นานด้วยก่อนที่เราจะเข้ารายการนะครับ ถามอาจารย์ต่อเลยในมุมการเมือง
ครับ ครับ
วันนี้ผมเห็นความไม่พอใจในตัวนายกอนุทินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลยจากเหตุการณ์เช้าวันนี้
ครับ ครับ
อาจารย์มองยังไง
แน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวสองส่วนทั้งการเมืองในระดับระหว่างประเทศด้วยแล้วการเมืองในประเทศด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องของกรณีไทยกัมพูชาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อเรื้อรังยาวนานในร่วมศตวรรษ
ครับ
นะแล้วก็มันก็มาปะทุนะครับในช่วงปลายรัฐบาลที่แล้วและนี่ก็คือโจทย์ใหญ่หลังจากการเปลี่ยนรัฐบาลนะว่าจะต้องการคนที่เข้ามาแก้ปัญหาไทยกัมพูชานะก่อนหน้านี้ส่งมาดีเลยนะว่ามีการเจรจากันไปพบปะกันอะไรต่างๆเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ ครับ
และนำไปสู่การลงนามในเรื่องข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชา
ครับ
นะหรือที่เรามักจะเรียกกันง่ายๆว่าปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นี่แหละนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าหลายคนบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะทำประชามติเนี่ยจะไม่จำเป็นแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
นะเพราะเริ่มมีการถอนทหารกัน
อืม
มีการพูดคุยกันถึงเรื่องว่าจะคืนตัวเชลยศึกด้วย
ครับ
นะแล้วก็นอกจากนี้บทบาทมหาอำนาจที่เข้ามาต่างๆมันก็ดูเป็นในเชิงบวกแต่พอเกิดเหตุแบบนี้ทุกอย่างมันต้องหยุดนิ่งหมด
ครับ
ถูกกดปุ่ม stop ไว้หมด
อืม
นะนั่นก็คือกระบวนการที่ว่าท้ายที่สุดเราก็คงต้องแยกการแก้ปัญหานะครับที่เป็นระบบอ่ะไม่เช่นนั้นที่บอกว่าสถานการณ์จะบานปลายวันนี้เรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยต้องกดปุ่มหยุดเอาไว้ก่อนหยุดทั้งเรื่องการดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพ
ครับ
เรื่องการที่จะถอนทหารเรื่องการคืนตัวเชลยศึกอะไรต่างๆเหล่านี้และจะต้องมีการ standby กำลังนะตามแนวชายแดนเนี่ยความพร้อมต้องเตรียมไว้หมด
อืม ครับ
เพราะอาจจะมีการยั่วยุอะไรต่างๆจากกัมพูชาเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ซึ่งก็มาแล้วด้วยตอนนี้
มาแล้วด้วยเห็นไหมครับในประเทศคืออะไรก็คือการที่ต้องแก้ปัญหาการเมืองในกองทัพ
อา ครับ
เพราะเนี้ยเกี่ยวข้องกับเรื่องประเด็นปัญหาการเมืองในกองทัพด้วยก่อน
การเมืองในกองทัพเหรออาจารย์
การเมืองในกองทัพเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยอดีตแม่ทัพภาคสองมาบอกว่าเอ๊ะมีคนสั่งหยุดให้ยิงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อา มีคำสั่งหยุดยิง
มีคำสั่งหยุดยิงจากใครต่างๆ
ในช่วงหกชั่วโมงแรก
หกชั่วโมงแรกในเหตุการณ์ที่ผ่านมา
อืม
นะแล้วก็มีการไล่เรียงไปมาเอาสุดท้ายบอกเป็นการหารือ
ไม่ได้เป็นคำสั่ง
ไม่ได้เป็นคำสั่งเพราะมีการไล่จี้ว่าคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมในรายการโทรทัศน์แห่งหนึ่งอ่ะ
อ่า วันนี้ก็ ทุกคนก็ปฏิเสธหมดด้วยอ่ะ
ครับ ปฏิเสธหมดด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่กล่าวเองก็บอกเอาสุดท้ายเป็นการหารือนะครับแต่เผอิญมันมาตรงกับ
ใช่ไหมฮะ อืม
เหตุการณ์ที่วันนี้มีกับระเบิดที่พี่น้องทหารโดนอีกแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเคลียร์ประเด็นภายในด้วยทั้งการเมืองในกองทัพการเมืองของประเทศเราเองด้วยความขัดแย้งอะไรต่างๆถ้าเราไม่พยายามจะแยกส่วนแบบนี้
ครับ ครับ
สุดท้ายปัญหานี้บานปลาย
อืมอืมอืมอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะฮะบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับโดยเฉพาะที่ปราสาทตาเมืองธมมีรายงานว่ากำลังฝ่ายกัมพูชาพยายามยั่วยุทหารไทยยิงปืนเล็กใส่ทหารไทยนะครับแต่ว่าทหารไทยเนี่ยยังไม่ได้ตอบโต้อะไรณขณะนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายยืนประจันหน้ากันอย่างใกล้ชิดทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดมากนะครับอันนี้เป็นล่าสุดที่ปราสาทตาเมืองธมนะฮะก็ต้องถามพี่ตู่ต่อเลยประเด็นที่อาจารย์เปิดมาเมื่อสักครู่เรื่องคำสั่งหยุดยิงก็ต้องย้อนไปนิดนึงเพราะว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยไปพูดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นะครับ
ครับ
คนก็ถามเลยใครสั่งหยุดยิงฝ่ายการเมืองหรือเปล่าปรากฏวันนี้พลเอกณัฐพลปฏิเสธหมดนะฮะล่าสุดคุณภูมิธรรมโพสต์ยาวเลยบอกไม่มีคำสั่งหยุดยิงจากฝ่ายการเมืองเพราะตอนนั้นเนี่ยมอบอำนาจให้กองทัพไปหมดแล้วนี่เพิ่งจะโพสต์เลยนะฮะแล้วแม่ทัพกุ้งก็ไปพูดแก้ในรายการคมชัดลึกเมื่อสักครู่บอกว่าไม่ใช่คำสั่งแล้ว เป็นการหารือเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีการเมืองในกองทัพอ่ะพี่ตู่ว่ายังไง
คือแม่ทัพบุญสินเนี่ย
ครับ
ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่เกิดยุทธการไทยกัมพูชาเนี่ย ซึ่งได้รับความนิยมสูงสุด เดินสายไปตามรั้วมหาวิทยาลัย
ครับ
สถาบันการศึกษาต่างๆและเยาวชนซึ่งปกตินั้นเนี่ยนะครับภาพกับถ่ายกับทหารในเครื่องแบบเนี่ยหลังจากมีคำถามว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกห่างเหินเนี่ยไปมากแต่กรณีของพลโทบุญสินเนี่ยได้รับการยอมรับชนิดที่ใครก็คาดไม่ถึง
ครับ
วันนี้คิวก็ยังล้นเหมือนนักร้องลูกทุ่งคิวข้ามปีอะ
ใช่ฮะ ครับ
ทีนี้
นี่ถ้าจะให้มาออกรายการเนี่ยเป็นเดือนเลยนะฮะ
เพราะนะครับ
เออ
พลโทบุญสินไม่รู้อย่างหนึ่งว่า
ครับ
ตอมอิจฉาของคนไทยพวกหนึ่งเนี่ย กำลังหามุมอยู่
ฮะ
พูดง่ายๆว่าฝ่ายที่เขามีความรู้สึกว่าแม้ว่าพลโทบุญสินเนี่ย เขาประกาศว่าจะไม่มาเป็นนักการเมือง
ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมือง แต่ว่าการเดินของพลโทบุญสินนั้น ฝ่ายเสรีนิยมอาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นคุณกับฝั่งอนุรักษ์นิยม
ครับ
คะแนนเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มมามากตามลำดับ แต่หามุมใดที่จะไปวิพากษ์ พลโทบุญสินก็ยากเหมือนกัน
ครับ
จนกระทั่งเนี่ยนะครับเรื่องคำสั่งหยุดยิงเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเนี่ยนะครับออกมารอบทิศทางเลย
ครับ
ได้ช่องแล้วนะครับถล่มกันรอบทิศซักไล่ทีละคน จนกระทั่งที่ไปพูดครั้งล่าสุดว่าเป็นเพียงแค่แค่หารือกัน
ครับ
คือปัญหาก็ผมว่าได้เวลาแล้วที่พลโทบุญสินต้องพูดให้หมด
อืมครับ
ว่าในยุทธภูมินั้นเนี่ย นะครับ
อืม
ในการหารือหารือโดยใคร ใช้คำพูดว่าอย่างไร
อ๋อ
เพราะนี่นะครับแน่นอนที่สุดปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ย ซึ่งก็บังเอิญกันมากๆว่ามานะครับมามีเรื่องวันที่ขาที่เจ็ดขาด
ครับ
คนไทยก็มีอารมณ์ความรู้สึกแต่ว่าคนที่เก็บความไม่พอใจกับพลโทบุญสินเนี่ย ไว้นานเนี่ยนะครับ เราสังเกตดูออกกันมาเรียงหน้าเลยวันนี้นะครับว่าทหารที่ไม่รับคำสั่งบ้าง
อืมอืมอืม
นะครับจะต้องถูกดำเนินคดีต่อไปใครจะฟังคำสั่ง
ครับ
คือเล่นกันมาในลูกระนาดเดียวกันเพราะเขากำลังรอมุมจนกระทั่งได้มุมแล้วก็ขยับ ดังนั้นนะครับผมก็มองปรากฏการณ์ในเวลานี้เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วผมก็เคยไปนั่งฟังเขานะ
ครับ
ที่มหาลัยรังสิตตอนนั้นท่านดอกเตอร์อาทิตย์ท่านชวนไปนั่งฟัง
ครับ
ผมก็นั่งฟังว่าการพูดของเขาเนี่ยนะครับก็มีเอกลักษณ์นะครับเหมือนภาษาบ้านๆว้าวซื่อๆมันก็น่าฟัง
ครับ อ่า
แล้วก็บรรดาเนี่ยนะครับ คือหมายความว่าเขาก็มีพูดได้ว่ามีมีออร่าอยู่ในตัวนะ
ครับ
ซึ่งเราเองก็เห็นผู้คนมาเป็นจำนวนมากเนี่ย ผมก็มองดูว่าเนี่ยนะครับพลโทบุญสินก็ เริ่มถูกจับตามองตามลำดับว่าเป็นภัย นะครับคือเป็นภัยสำหรับในประเทศไทยเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ย
อ่า
ว่ามันจะพัดเพไปทางการเมืองไปทางไหน
ครับ
ยิ่งเจ้าตัวประกาศไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองยิ่งทรงพลังหนักกันไปอีกแต่อารมณ์ความรู้สึกมันจะถูกกระชากเห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครับพลโทบุญสินก็คงจะต้องรู้ตัวเหมือนกันว่า
ครับ
ว่าตัวเองนั้นเนี่ยนะครับมีใครเฝ้ารอตัวเองบ้างวันนี้เห็นหน้าครบหมดแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าผมก็มองว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ถึงไหนก็ถึงไหนแล้วก็เล่าความจริงให้ปรากฏว่ามีใครยุ่งเกี่ยวอะไรกันบ้าง
ครับ อืม
ทั้งก่อนและหลังอะนะครับ
ครับ อืม
เพราะเป็นคนละพวกกันอยู่แล้วเนี่ย
ก็เปิดมาเลย
ก็เป็นคนละพวกกันอยู่แล้ว
เอ๊ะเหมือนคุณจตุพรจะไม่เชื่อที่พลโทบุญสินแก้ว่าเป็นแค่หารือนะ
คือผมว่าเรื่องมาถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับก็ควรควรจะพูดให้หมด
<laughs> ครับ อืม
นะครับเพราะว่า ผมดูว่าเขาไม่ใช่คนพูดพูดไปเรื่อย
ครับครับ
เพราะท่วงทำนองการไปพูดกับนักศึกษาหรือว่าเวลายืนสัมภาษณ์การพูดต่างๆเขาไม่ใช่เป็นคนพูดโอ้อวด
ครับ อืมอืม
นะครับเราฟังคนมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้นะเมื่อผีถึงป่าช้ากันแล้วเนี่ยก็เล่าเสียให้หมดนะครับจะได้รู้ว่าใครควรจะรับการประณามกันบ้างมิฉะนั้นเนี่ยนะครับเป้าต่างๆจะถาโถมไม่ได้พลโทบุญสินเอง
ครับ ไม่งั้นรับเองนะ
แม้รับเองก็เห็นอยู่แล้วนี่คนนี้ก็เต็มหมด
ถูกไหมฮะ ก็วันนี้โดนแล้วเนี่ย
นี่เต็มกันไปหมดเลยผมก็เห็นไล่ดูใน Facebook ในเฟซ
เอาถามคุณผู้ชมก็แล้วกันนะเดี๋ยวทีมงานไม่แน่ใจสร้างโพลได้หรือเปล่านะตอนนี้นะว่าคุณคิดว่ามีคำสั่งหยุดยิงในสถานการณ์ไทยกัมพูชาหรือไม่เอาอย่างนี้ผมเอาแบบกลางๆก็แล้วกันคิดว่ามีไหมเอาอย่างนี้นะฮะ ทางนี้ถ้าฟังดูแล้วเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อที่วันนี้พลโทบุญสินออกมาแก้อาจารย์แล้วฮะอาจารย์คิดว่ามีไหมฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายทหารเมื่อกี้อาจารย์บอกทหารก็มีการเมืองเนี่ยใครจะไปกล้าสั่งหยุดยิง
ครับ ผมว่าถ้าเป็นตัวบุคคลไม่มีใครกล้าในสถานการณ์แบบนั้นนะครับณตอนนั้นที่เป็นความขัดแย้งไทยกัมพูชา
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีเรื่องของความเป็นชาตินิยมด้วยมีเรื่องของการสูญเสียบาดเจ็บล้มตายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นการหยุดยิงเพราะว่ามีการประชุมหารือในทางยุทธศาสตร์และประเมินสถานการณ์แล้วนะครับว่าเอาละในเมื่อเรามีการไปเจรจาหยุดยิงมีข้อตกลงเนี่ยต้องแบบนี้อันนั้นเป็นไปได้แต่ว่าไม่ได้ออกมาจากใครคนใดคนหนึ่งหรอกถ้าจะมี
อืม อ๋อ คือไม่ใช่ถึงขนาดว่ายกหูโทรศัพท์มาแล้วบอก
ผมไม่คิดว่าใครจะกล้าขนาดนั้นนะ
แม่ทัพหยุดยิง ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีใครกล้าขนาดนั้นหรอกครับเป็นผลประโยชน์ของประเทศแล้วเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับคราวนี้เนี่ยเพื่อทำให้ตรงนี้มันชัดแล้วมันเคลียร์คลายข้อสงสัยนะครับแล้วก็จะนั้นเป็นเป็นปัญหาที่ถูกไปเชื่อมโยงให้มันบานปลายเนี่ยอย่างที่บอกวันนี้ต้องแยกส่วนก่อนไทยกัมพูชากดปุ่มหยุดไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการอะไรตามข้อตกลงสันติภาพเนี่ยหยุดทั้งหมดทั้งมวล
ครับ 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 ครับ
การส่งเฉลยนะครับการเปิดปิดแดนหยุดทั้งหมดและมาเคลียร์ในบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะกระทรวงกลาโหมก็ดีนะครับกองทัพก็ดีถ้าเป็นไปได้ดำเนินกระบวนการสอบข้อเท็จจริง
ครับ อืม
นะคือสอบข้อจริงเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกเป็นการสอบว่ามันมีจริงไหมเรื่องนี้มันไม่มีก็จะได้จบไง
ครับ อืมอืม
นะสังคมก็ได้ไม่ค้างคาใจว่าเอาละมันมีไม่มีอะไรต่างๆมันก็หาหลักฐานกันได้นะครับของอย่างนี้อ้าวถ้ามีก็จะได้ว่านไป
ครับ ครับ
นะผมเห็นด้วยกับที่พี่ตู่บอกนั่นแหละคือทำให้มันชัดไปเลยนะว่าตกลงมีไม่มีมีใครที่ควรจะต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆมันนี่เรื่องใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะทำให้ประเด็นในเรื่องของการเมืองภายในกองทัพก็ดีภายในประเทศก็ดีมันไม่ถูกไปโยงและจะทำให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่
ครับ
นะซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะบานปลายและนำไปสู่การสูญเสียอีกนะครับ
มีคุณผู้ชมคุณเปรียวนะฮะหูเปให้เรามาหนึ่งร้อยบาทนะฮะอันนี้น่าจะแนวประชด เออผมขอเดาว่าพรรค
เขาเขาให้ไปซื้อเน็ตหรือเปล่า
อ๋อเป็นไม่ได้ครับอาจารย์ อาจารย์อาจารย์เล่นเล่นผมแล้วตอนนี้ <laughs> คุณเปรียวน่าจะประชดมาบอกว่าผมขอเดาว่าพรรคส้มน่าจะอยู่เบื้องหลังคุณเท้งใช้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านโทรไปขอให้แม่ทัพภาคสองหยุดยิงก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้น่าจะออกแนวประชดประชันมานะฮะก็ใครอยากจะแสดงความเห็นก็พิมพ์มาได้เรื่อยๆตอนนี้โพลเราขึ้นแล้วนะว่าคุณคิดว่ามีคำสั่งให้แม่ทัพภาคที่สองเนี่ยหยุดยิงหรือไม่ก็ร่วมโหวตกันเข้ามาได้ใน YouTube นะฮะ
คือคือคำสั่งหยุดยิงเนี่ย มันเกิดมาจากที่กัวลาลัมเปอร์นะ
ครับ
นะครับรอบยี่สิบแปดกรกฎาคม
อ่าใช่แบบ Official
ไอ้ไอ้นั่นนะมันมีผลจริงๆและก็สร้างความเสียเปรียบ
อ่า เรื่องตาควาย
เพราะเพราะว่าแค่เที่ยงวันย้ายไปเที่ยงคืนเนี่ย คือกัมพูชาเนี่ยครับคือเขาอยู่สงครามกองโจรสู้กันมายาวนานเนี่ย
ครับ
เห็นไหมก็ซัดกันทุกจุดแม่ทัพบุญสินก็บอกไปเอาภูมะเขือก่อนเดี๋ยวจะมาเอาที่ตาควาย
ใช่ครับ
กัมพูชาเขาพร้อมเสียเนินมะเขือไอ้ภูมะเขือ
อืม แต่มาเอาปลาตาควาย
แต่ว่ามาเอามาเอาที่ที่ตาควาย ทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าไอ้ความรับผิดชอบตรงนั้น
ครับ
นั่นแหละเป็นความรับผิดชอบที่เป็นจริงมากที่สุดพิสูจน์กันได้มากที่สุดว่าไอ้คณะที่เจรจาที่คุณภูมิธรรมก็ควรจะชี้แจง
ครับ
ถึงไหนอุตส่าห์โพสต์ยาวแล้วเนี่ย
<laughs>
ควรจะอธิบายว่าวันนั้นนะครับได้หารือกับบรรดาแม่ทัพนายกองหรือไม่
อ๋อ ก่อนที่จะไปเซ็นหยุดยิงถูกไหมฮะ
ถูกต้องถ้านะครับถ้ากองทัพบอกว่าไอ้ยุทธการที่ตาควายมีปัญหานะก็เลื่อนออกที่
อืม
ไปโง่เซ็นทำไมล่ะ
ครับ
นะครับต้องใช้คำนี้เลยว่าไปเซ็นทำไมแล้วเสร็จแล้วก็รู้ว่าวันสำคัญของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งมันเสียหายวันอื่นยังเสียหายเลยนะครับวันนี้เสียหายมากที่สุดมันไม่มีเหตุผลว่าวันนั้นพอเจรจาพัวจะจะรับปากเขายังขยายเวลาเที่ยงวันเรายังไม่ยอมเที่ยงคืนเลย
อืม
เห็นไหม
ครับ
แต่ว่าของเรามันแบ๊ะแบ๊ะบับบับมันเรื่องอะไรล่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้อันนั้นแหละเป็นความรับผิดชอบสูงสุดอยู่แล้วว่าคุณไปเซ็นได้อย่างไรขณะที่ยุทธภูมิตาควายเนี่ยนะครับเราเสียอยู่
ครับ
นะครับผมก็วาดหวังกันว่านี่ครับถึงไหนก็จะได้โค้ดกันมาแล้วก็ได้อธิบายความเพิ่มเติมมาหน่อย
อา
เอายาวๆเลยก็ได้
อันนี้ฝากไปถึงคุณภูมิธรรมนะ
ถูกต้องว่าวันนั้นคิดอะไรอยู่
อืม
นะครับแล้วไม่รู้สึกบ้างว่าทำไมเสียตาควายไป
ครับ
ผมนี่ทักเป็นคนแรกๆเลยนะครับวันที่เจรจาว่าแพ้
อืม
นะครับคือหมายความว่าสิบเอ็ดจุดเนี่ย ไปทวงเอามาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มันเป็นของเรา
เออ
แต่เราไปเสียที่ตาควายเราขาดทุน
อืม เพราะจริงๆมันต้องทั้งหมด
มันต้องทั้งหมดมันเป็นของเรา
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเราได้มาสิบจุดมันของเราสิบเอ็ดจุด
อา อื
เห็นไหมเสียหนึ่งจุดเราก็คือแพ้
ม ครับ อืมอืมอืมซึ่งประเด็นตรงนี้มันก็จะต่อยอดมาถึงรัฐบาลปัจจุบัน คือรัฐบาลคุณอนุทินทีนี้มันก็มีสองมุมครับอาจารย์
ครับ
เอ่อ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าคุณอนุทินดูจะตกเป็นเป้าแล้ววันนี้ แต่บางท่านเขาอาจจะเถียงได้ไหมครับว่า
ครับ
เดี๋ยวนะ แต่คุณอนุทินเพิ่งมาเดือนเดียว
ครับ
โอ้จะมาจะมาทัวร์ลงคุณอนุทินก็อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า แต่พอมันมีขาที่เจ็ดวันนี้เนี่ย คือคนไทยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย อาจารย์มองตัวนี้บางบางท่านบอกเดือนเดียวเองนะ
คืออย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่แล้วเป็นโจทย์ที่ต่อเนื่องนะครับเอาละรัฐบาลชุดนี้เพิ่งเข้ามาก็จริงแต่ว่าเข้ามาในสถานการณ์ที่มันมีโจทย์ติดตัวมีการบ้านให้เริ่มทำตั้งแต่วันแรก
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนต้นมาเนี่ยมันมันออกมาดีละทุกอย่างเริ่มเข้าสู่โหมดของสันติภาพอะไรต่างๆแต่พอเกิดเหตุแบบนี้นะครับก็ต้องเคลียร์กันไป
ครับ อืม
นะจะบอกว่าปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับโดยบอกว่าไม่เกี่ยวหรือว่าเป็นเรื่องที่เพิ่งเข้ามาเดือนกว่าๆหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะฟังดูดีนักนะครับผมว่าวันนี้แก้ปัญหาคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับการออกมาโต้ตอบว่าเอาละเรื่องนี้เพิ่งเข้ามายังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุไม่ควร
อืม ครับ อืม ครับ
แก้ปัญหาเดินหน้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าการที่กดปุ่มหยุดเรื่องข้อตกลงสันติภาพไว้ก่อนเนี่ยก็ไปถูกทางแล้วล่ะ
ครับ
นะทางอีกทางหนึ่งก็คือต้องทำให้เคลียร์ให้ชัดเลยว่ามันมีจริงไหมนะเรื่องคำสั่งตรงนี้
ครับ
นะถ้าเคลียร์ชัด ชัดเจนพี่น้องประชาชนผมว่าก็ไม่มีใครติดตรงนี้
ครับ
และอันที่สามคือว่าต้องมีมาตรการป้องกันแล้วครับนะครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับทำไมเราเปิดปล่อยให้มันเกิดซ้ำซากแบบนี้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เราสามารถมีได้ไหม
อืม ครับ
นะในบางพื้นที่เอาระบบเครื่องมือใหญ่เข้าไปยากเครื่องมือเล็กนะเครื่องมือพกพาเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะแยะในการที่ต้องไปตรวจก่อนที่จะให้ทหารเข้าไปลาดตระเวนนะครับมันก็ต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ซึ่งผมเชื่อว่าซึ่งเชื่อว่ากองทัพเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ต้องหยิบจับเอามาใช้นะเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่จะต้องทำให้เรื่องนี้มันไม่เกิดซ้ำอีก
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนก็พึงปรารถนานะครับแล้วก็มันไม่ควรถูกหยิบจับมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น
ครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยคุยกับทั้งสองท่านเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ
ครับ
จากหลากหลายวันหลากหลายสถานการณ์ เราเคยคุยกันว่าเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่จะเป็นจุดตายรัฐบาล แต่ณวันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องไทยกัมพูชาไหมฮะเนี่ย
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองเรื่อง
นะครับปัญหาว่าบางบางเวลาเรื่อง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 ดินแดนขึ้นนะครับแต่เรื่องสแกมเมอร์ก็ยังคงที่อยู่นะ
เรื่องไหน อ่า ครับ
เพราะว่าผมเองก็เห็นว่าเนี่ยนะครับว่าคุณอนุทินเนี่ยต่อให้ทำเรื่องใดสำเร็จก็ตามเนี่ยแต่สองเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องดินแดนไทยกัมพูชากับสแกมเมอร์เนี่ย
ครับ
ถ้าทำไม่ได้อย่าไปหวังเรื่องสี่ปีนะและที่สำคัญที่สุดณขณะนี้เนี่ยนะครับการแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องดินแดนผมดูท่วงทำนองเขาก็ระมัดระวัง
ครับ
เขารีบห้ามเลือดเสียก่อนก็คือหยุดปฏิญญาณนี้ก่อนนะครับหยุดเรื่องเชลย
ครับ
นะครับความจริงก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับเรื่องเชลยเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเมื่อเดินเกมกันมาถึงจุดนี้มาตรการตอบโต้ที่มากกว่าการทำหนังสือประท้วง
อืม
นะครับเพราะว่าบรรดาแม่ระดับระดับเสนาธิการกองทัพบก
ครับ
ประกาศแล้วว่าอย่าให้เกิดขาที่เจ็ด
ครับ
รวมกระทั่งเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแลเห็นเนี่ยนะครับว่าไอ้ถนนเส้นยุทธศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยแม้บรรดาองค์กรเอกชนอะไรต่างๆจะไปร่วมมือกับกองทัพในการทำถนนควรจะใช้บรรดาทหารช่างเนี่ยเข้าไปลาดยางเสียให้หมดบดอัดทำให้มันเพราะมันมันจะเห็นเรื่องการการเดินการใช้เส้นทางเพราะมันเลียบแนวตะเข็บอยู่แล้ว
ครับ
และความจริงทหารช่างของไทยหน่วยหน่วยพัฒนาเนี่ยนะครับมีศักยภาพมีความสามารถ
อืม
บริเวณนั้นนะแป๊บเดียวนะครับมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรเนิ่นนานแต่ว่าพอเป็นดินเนี่ยนะครับมันอะไรหลากหลายเรื่องเรื่องราวเนี่ยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเทคโนโลยีต่างๆไอ้ตอนที่เขามาวางระเบิดเนี่ยนะครับไอ้ดาวเทียมของเราจับอะไรไม่ได้เลยไง
เออ
นะครับมันมันต้องมีเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาดิ
ใช่ไหมฮะ
คือปัญหาว่าที่เขาลุกล้ำกันมาหลายปีเนี่ยไอ้กรมแผนที่ทหารเนี่ยไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าปล่อยให้ล้ำล้ำอยู่ได้ของเราไม่มีปัญญาล้ำเขาสักจุดนะไม่มีหลักฐานใดๆว่าของไทยไปลุกล้ำกัมพูชาได้นะ
ครับ
มีแต่หลักฐานว่ากัมพูชามาลุกล้ำฝั่งไทยดูในในเขตกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับกองทัพยืนยันเองสิบเจ็ดจุด
ครับ
นะครับกองทัพภาคที่สองเหลืออีกจุดเห็นไหมที่ปราสาทตาควายเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับกองทัพเองเนี่ยก็ควรที่จะทำความชัดเจนเรื่องนี้กันเหมือนกันหรือว่าเราไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลย ดาวเทียมเราก็มีแล้วแล้วทำไมทำไมเขารุกได้รุกเอา
อืม
นะครับมาวางได้มาวางเอาล่ะ
ครับ
นะครับผมว่า เอาละนะครับพอสถานการณ์ขนาดนี้มันต้องตอบตอบโต้เนี่ยนะครับให้มันสมแก่เหตุ
ครับ
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ควรใช้โอกาสนี้เอาปราสาทตาควายคืนมาเสียก่อน
อืม
ในความเห็นผมนะ
อืม
คือคนไทยมันน่าอับอายมันขายขี้หน้า
ครับ
นะครับมันมันความรู้สึกอ่ะคือหมายความว่าก็รู้อยู่แล้ว นะครับเขาใช้กลยุทธ์เพื่อจะเอาที่นี่เป็นสัญลักษณ์ชัยชนะ เราก็เราจะอยู่ฐานะผู้แพ้ได้ไง
อืม
นะครับก็ควรที่จะไปจัดการคืนอ้างเหตุจากกรณีนี้
อา ๆ ได้โอกาสแล้วเนี่ย
ได้โอกาสแล้ว
อืม
นะครับส่วนไอ้วิธีการอย่างไรเนี่ยนะครับก็ไปว่ากันทางกองทัพ
ครับ
นะครับแต่ผมเองก็เห็นว่าถ้าไม่ใช้โอกาสนี้ก็ยิ่งเสียโอกาสเข้าไปอีกรอขาที่แปดขาที่เก้าหรือจะขาที่เท่าไหร่ต่อ
อืม ครับ
ก็เอาไอ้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 พวกที่ไม่เห็นด้วยไปลาดตระเวนแทน